I know you told your friend you're not okay.
จัสมินขอวิธีแก้ปัญหาบูโซก็สนับสนุนจัสมินว่าฟาเต้รักเทโจมากโหนก็บอกว่าพอมีวิธีแก้จัสมินถามว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อจะรวมพวกเขาเข้าด้วยกันโหนบอกให้จัสมินเตรียมอาหารด้วยเนยใสบริสุทธิ์และแจกจ่ายให้คนจนผ่านมือของฟาเต้จัสมินบอกบรูโซว่าเธอรู้ว่าเขาเป็นห่วงฟาเต้เธอก็เป็นห่วงเทโจอย่าให้ใครรู้เรื่องนี้อังกัสเห็นพวกเขาคิดว่าจัสมินมาทำอะไรที่นี่กับบรูโซจัสมินบอกว่าเราจะต้องแน่ใจว่าครอบครัวจะไม่รู้เรื่องนี้เธอจากไปอังกัสคิดว่าเขาจะต้องจับตาดูจัสมินเทโจบอกให้ฟาเต้หยุดทำแบบนี้ไม่เช่นนั้นจะเป็นการยุยุรูปี้ฟาเต้บอกก็ทนร้อนทนฝนและทุกอย่างเพื่อเทโจได้ปล่อยให้เขาทำแบบนี้สักวันหนึ่งลุงรูปี้ก็จะยกโทษให้อย่างแน่นอนเทโจบอกเธอทนเห็นเขาทรมานแบบนี้ไม่ได้ฟาเต้บอกก่อนหน้านี้เขาเคยใช้ชีวิตที่ลำบากกว่านี้มาแล้วนวราชบอกเทโจให้รีบกลับเข้ามาบ้านก่อนที่รูปี้จะมาฟาเต้บอกเทโจให้มองเขาเป็นประจำเพื่อที่เขาจะได้เอาชนะความยากลำบากใดๆเทโจก็บอกว่าเขาบ้าไปแล้วก่อนที่จะเดินจากไปเทโจบอกกับสาธิตด้วยความเป็นกังวลว่าฟาเต้ไม่ยอมให้ใครหาอาหารให้เขาที่ห้องครัวซิมรันถามว่ากำลังทำอาหารให้ฟาเต้หรือจัสมินบอกเธอทำสิ่งนี้เพื่อจะเลี้ยงคนยากจนบางทีพรของพวกเขาอาจจะรวมฟาเต้และเทโจให้ได้สมหวังครูพีก็มอบปิ่นโตให้บรูโซเอาไปให้ฟาเต้บรูโซก็บอกเกรงฟาเต้จะไม่รับฟาเต้จะเป็นคนเตรียมเองมาฮีบอกฟาเต้นั้นยังไม่รู้วิธีชงชาด้วยซ้ำอัมริกจะไปคุยกับฟาเต้ทั้งบรูโซและอัมริกก็พากันออกไปฟาเต้กำลังชงชาและได้รับบาดเจ็บเทโจเห็นจากหน้าต่างก็ตะโกนเขาด้วยความเป็นห่วงฟาเต้ยิ้มมองไปแซงทำเป็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีรูปี้กลับมาเทโจก็รีบเข้าไปข้างในรูปี้เห็นฟาเต้ยืนพนมมือเขาก็พึมพำว่าดูซิว่าจะอยู่ที่นี่อีกกี่วันเขาเข้าไปข้างในนั่งลงด้วยความโกรธจัดสาธิตบอกเธอสงสารฟาเต้เขารักเทโจมากรูปี้บอกแต่เขาเกลียดฟาเต้มากอัมริกและบรูโซมาหาฟาเต้พร้อมปิ่นโตแต่ฟาเต้ก็บอกเขาจะอดอาหารประท้วงบรูโซบอกฟาเต้ว่ากำลังบ้าบรูโซขอให้ฟาเต้ให้อาหารแก่คนยากไร้ต่อมาจัสมินกับบรูโซไปที่พระวิหารจัสมินภาวนาให้ทุกอย่างระหว่างฟาเต้เทโจได้รับการแก้ไขโดยเร็วบรูโซบอกเขาจะปิดบังได้นานแค่ไหน จัสมินบอกเทโจเป็นพี่สาวเธอถ้าพวกเขารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่มันจะก่อให้เกิดความยุ่งยากพวกเขาไม่เชื่อในเรื่องนี้ทั้งสองก็เลี้ยงคนตาบอด5คนที่ขัดสนจัสมินเชื่อว่าทุกอย่างจะต้องดีขึ้นเทโจก็กังวลเกี่ยวกับฟาเต้ว่าเขาจะทำและกินอะไรสาธิตบอกให้เทโจเอาปินโตไปให้เขาเพราะฟาเต้คงจะหิวในขณะที่เทโจกำลังไปเธอเห็นรูปี้นั่งอยู่ที่ประตูเธอก็เลยวางแผนกับสมาชิกในครอบครัวเพื่อจะเบี่ยงเบนความสนใจของรูปี้ในขณะเดียวกันรูปี้กำลังคิดว่าเขาจะกำจัดฟาเต้ออกจากชีวิตเทโจได้อย่างไรเขาคิดถึงอังกัสว่าอังกัสเป็นเพชรสำหรับเทโจในขณะที่ฟาเต้เป็นเพียงก้อนกรวดก้อนหินรูปี้จึงได้โทรหาอังกัสเชิญเขามาที่บ้านอังกัสตอบตกลงเมื่อเสร็จงานเขาจะรีบมาคงจะเป็นช่วงกลางคืน เทโจบอกทุกคนเพื่อวางแผนให้รูปี้ออกจากการนั่งเฝ้าตรงประตูบ้านเธอจะได้นำอาหารไปให้ฟาเต้เธอเล่าแผนการให้ทุกคนฟังจากนั้นทั้งหมดก็จับมือกันฟาเต้ก็บ่นว่าทำไมเขารู้สึกปวดหัวบูโซเข้ามาทั้งสองก็สวมกอดกันเขามอบปิ่นโตให้ฟาเต้ปฏิเสธบอกเขาจะอดอาหารประท้วงบูโซบอกถ้าไม่กินอะไรนั้นเขาจะหิวตายได้รูปี้มองทั้งสองบูโซบอกฟาเต้ว่ารูปี้ไม่ได้สนใจฟาเต้ให้ฟาเต้กลับไปกับเขาฟาเต้ปฏิเสธและเสียงดังให้รูปี้ได้ยินว่าโลกควรรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคนรักดื้อรั้นฟาเต้ก็ดันหลังให้บูโซกลับไปรูปี้บอกฟาเต้ว่าคุณจะไปเองเมื่อคุณรู้สึกหิวรูปี้ได้ยินเสียงเพลงจึงเข้าไปข้างในทุกคนกำลังเต้นรำกันอยู่เทโจมอบปิ่นโตให้ดีราชยามรับสายและผละออกไปดีราชถือปิ่นโตวิ่งมาหาฟาเต้เขาบอกว่าเทโจให้นำสิ่งนี้มาให้ฟาเต้ชี้ป้ายให้ดีราชดูว่าเขากำลังอดอาหารให้ดีราชรีบกลับเข้าไปเทโจก็มองเขาคิดว่าทำไมเขาถึงทำเช่นนี้เธอเป็นห่วงเขาต่อมาฝนก็เริ่มตกหนักรูปี้กำลังดูทีวีเทโจแอบไปหาฟาเต้บอกให้เขากลับบ้านฟาเต้บอกอยู่ที่นี่สบายดีเมื่อมีเทโจอยู่ใกล้เทโจบอกเธอกลัวว่ารูปี้จะไม่ให้อภัยเขาและไม่ให้แต่งงานกับเขา ฟาเต้บอกเขาเป็นนักมวยจะสู้จนน็อกเอาท์ไม่ต้องกังวลเขาจะต่อสู้จนถึงที่สุดเทโจกำลังจะกลับไปแต่ก็เกิดลื่นจะล้มฟาเต้กอดเธอรูปี้เห็นเทโจอยู่ในอ้อมแขนของฟาเต้เขาก็ตะโกนเรียกชื่อเทโจเข้ามาทำลายป้ายและเต็นท์ของฟาเต้ฟาเต้ขอให้รูปี้ยกโทษให้แก่เขาในขณะเดียวกันอังกัสมาถึงรูปี้ก็โวยวายเทโจที่คบหาฟาเต้เทโจบอกฝนตกหนักเธอเลยมาตรวจดูว่าเขาโอเคไหมอังกัสก็ช่วยสนับสนุนเทโจขอให้รูปี้เข้าใจไม่ใช่ความผิดของเทโจทุกคนก็คงจะทำเช่นเดียวกับที่เธอทำรูปี้ตำหนิฟาเต้ว่าเขาทำลายภาพลักษณ์ของเทโจฟาเต้บอกรูปี้ไม่สามารถจะพรากพวกเขาออกจากกันได้เพราะพวกเขารักกันรูปี้จากไปพร้อมกับเทโจรูปี้ก็จับมือเทโจวางศีรษะเขาให้เทโจสัญญากับเขาว่าเธอจะไม่คุยกับฟาเต้เทโจบอกเธอจะไม่ผิดคำสัญญาและกลับไปห้องของเธอสาธิตบอกรูปี้ว่าทำไมเขาถึงได้ทำรุนแรงขนาดนี้ทั้งที่ก็รู้ว่าเทโจรักฟาเต้เทโจร้องไห้อยู่ในห้องคิดว่าเธอจะไม่คุยกับฟาเต้อีกต่อไปเธอจะเคารพในคำสัญญาที่ให้ไว้กับรูปี้แต่เธอจะห้ามใจตัวเองได้อย่างไรไม่ให้คิดถึงฟาเต้จัสมินได้รับโทรศัพท์จากบูโซเขาบอกจัสมินว่าเขาเป็นห่วงฟาเต้จัสมินบอกอย่าพูดแบบนี้เราทำเต็มที่แล้วรูปี้กำลังคิดว่าทุกคนคิดว่าเขาผิดแต่ในไม่ช้าพวกเขาก็จะรู้ถึงความห่วงใยของเขา โค้ชเบียร์รู้ว่าฟาเต้กำลังทำอะไรอยู่เขาบอกให้อัมริกไปรับตัวฟาเต้กลับนี่ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องกรูปี้บอกเขาจะไม่กลับมาเพราะเธออยู่ข้างฟาเต้ในการต่อสู้ครั้งนี้อังกัสขอให้ฟาเต้หยุดต่อสู้เพราะเขาไม่สามารถจะเอาชนะความรักได้ฟาเต้ขอให้อังกัสกลับไปอังกัสก็เตือนให้ฟาเต้ยุติความดื้อรั้นฟาเต้บอกอังกัสให้อยู่ห่างจากเรื่องของเขาอังกัสถามว่าเขาเรียนรู้ในการใช้กำลังจากจัสมินหรือไม่อย่าได้ฝืนเรื่องของความรักเขาชี้แจงว่าตัวเขาและเทโจนั้นเป็นเพียงเพื่อนกันแต่ว่าการกระทำของฟาเต้ครั้งนี้จะเปิดประตูบ้านหลังนี้ให้แก่เขาและปิดประตูสำหรับฟาเต้ฟาเต้บอกว่าเขานั้นเข้าไปในหัวใจของเทโจแล้วฟาเต้คิดในใจว่าเขาไม่ไว้ใจอังกัสจัสมินมาที่บ้านอังกัสเห็นเธอคิดว่าศัตรูรักของฟาเต้เทโจ เดินเตร็ดเตร่อยู่รอบตัวพวกเขาเธอเป็นคนที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ดังนั้นเขาจะต้องติดตามและจับตาดูเธอจัสมินมาพบเทโจ เทโจบอกจัสมินว่าเธอตัดสินใจที่จะไม่พบหรือคุยกับฟาเต้เพราะเห็นแก่รูปี้จัสมินก็ตกใจจัสมินถามว่าทำไมเทโจถึงได้สาบานเทโจบอกว่าเป็นวิธีเดียวที่เธอจะช่วยรูปี้และฟาเต้ได้จัสมินบอกมันไม่ใช่เรื่องง่ายเทโจบอกเธอสามารถแบ่งหัวใจของเธอออกเป็นพันชิ้นเพื่อจะรักษาหัวใจของคนที่เธอรักเธอพร้อมที่จะทนทุกข์เพื่อคนที่เธอรักรูปี้ตกลงที่จะพบอังกัสสาธิตถามว่าละครเรื่องใหม่ของอังกัสคืออะไรรูปี้บอกถ้าเทโจพบกับอังกัสบ่อยๆเธอจะเข้าใจเองว่าอังกัสเก่งกว่าและดีกว่าฟาเต้มากสาธิตยิ้มเยาะบอกถ้ามันจะเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นนานแล้วแต่นี่เขาใช้ความรักที่เทโจมีต่อเขาในทางที่ผิดบรูโซเมามาพบฟาเต้ฟาเต้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้ดื่มมากบรูโซบอกว่ามีปัญหาใหญ่จัสมินมองมาจากหน้าต่างเห็นบรูโซก็กังวลว่าเขาจะพูดความจริงหรือไม่บรูโซบอกฟาเต้ถึงผลกระทบของการแต่งงานพวกเขาตามคำทำนายของโหนฟาเต้บอกเทโจกับเขานั้นถูกสร้างมาเพื่อกันและกันจัสมินก็กลัวไม่ต้องการจะให้ฟาเต้หรือใครรับรู้เรื่องนี้ฟาเต้จัดให้บรูโซนอนส่วนเขาจะเอาน้ำมาให้แต่เมื่อเห็นว่าน้ำหมดจึงได้ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปรูปี้เปิดประตูออกมาว่าเขาต้องการที่จะคุยกับผู้ชายบ้าๆคนนี้และส่งกลับไปบ้านเขาเห็นบรูโซถามว่าฟาเต้อยู่ที่ไหนจัสมินก็เป็นห่วงกลัวพ่อรู้จากฟาเต้รูปี้โกรธบอกเต็นและตัวของฟาเต้นั้นจะต้องออกจากที่นี่พรุ่งนี้และเดินกลับเข้าบ้านไปจัสมินก็เอาน้ำจากขวดสาดใส่บรูโซบรูโซก็ถามฟาเต้อยู่ที่ไหนจัสมินบอกเขาเมาเธอจะต้องส่งเขากลับบ้านเธอเรียกแท็กซี่สั่งให้คนขับไปส่งตามที่อยู่ที่เธอบอกอังกัสมาทานอาหารเช้าร่วมกับทุกคนในครอบครัวสินทูสาธิตสีหน้าไม่พอใจเทโจมาพร้อมกับจัสมินบอกเธอกำลังจะไปคุรุทวารากับจัสมินอังกัสคิดว่าเขาไม่ไว้ใจจัสมินเขาจะต้องจับตาดูจัสมินเธอจะต้องทำอะไรที่ไม่ดีแน่ๆจัสมินคิดว่าอังกัสตามเทโจตลอดเขามาทำอะไรกันแน่เธอจะต้องจับตาดูเขา รูปี้บอกว่าเขาจะไปด้วยสาธิตบอกว่ารูปี้นั้นควรปล่อยให้ทั้งสองไปเราค่อยไปกันภายหลังอังกัสเสนอตัวที่จะไปส่งสองสาวที่คุรุทวาราเทโจออกมาเห็นฟาเต้เธอจำคำพูดที่ให้สัญญากับรูปี้เธอไม่ได้มองและทักทายเขาเธอเข้าไปนั่งรถของอังกัสและเขาก็ขับรถออกไปฟาเต้สงสัยว่ารูปี้พูดอะไรกับเทโจเธอไม่ได้มองเขาและเธอไปไหนกับอังกัสผู้ช่วยของโหนมาที่หน้าบ้านฟาเต้ยืนมองเขาด้วยความสงสัย ผู้ช่วยโหนเข้ามาที่หน้าบ้านรูปี้เปิดประตูมาพอดีผู้ช่วยนักบวชก็บอกว่าเขาเห็นมันตกนอกสำนักงานของเขาเขาเห็นที่อยู่ที่เขียนไว้จึงนำมาให้ช่วยตรวจสอบว่าใช่หรือไม่รูปี้ตรวจสอบว่าใช่เมื่อเขาอ่านคำทำนายของโหนเขาก็ตกใจเมื่อรู้ว่าชีวิตของเทโจฟาเต้จะตกอยู่ในอันตรายถ้าหากแต่งงานกันใครคนใดคนหนึ่งจะต้องตายรูปี้เครียดสงสัยว่าใครที่เปิดเผยเรื่องนี้ต่อโหนฟาเต้ก็มองอยู่ครุ่นคิดว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมลุงรูปี้ถึงได้มองเขาด้วยความโกรธรูปี้ตัดสินใจที่จะไม่พูดเรื่องนี้กับใครเขาสงสัยว่าใครกันที่นำดวงชะตาทั้งคู่ไปให้โหนดูใครเป็นผู้ปกปิดความจริงนี้เทโจและจัสมินอธิษฐานในครุทวารารูปี้กังวลใจเมื่อเทโจใช้เวลาอยู่ที่ครุทวารานานเกินไปรูปี้สาธิตออกเดินทางไปที่คุรุทวาราครอบครัวสินทูได้พบเจอครอบครัววิกที่นั่นรูปี้เอ่ยว่าพวกเขามาที่นี่เพื่อหลอกเทโจกรูปีก็บอกเขาว่ามาอธิษฐานให้ฟาเต้กรูปีขอร้องฟาเต้ให้ลืมอดีตและยอมรับความรักของเด็กๆรูปี้ก็พูดถึงเรื่องราวของฟาเต้อย่างเสียหายหายคูชเบียโกรธบอกว่าจัสมินเองก็มีส่วนผิดคูชเบียโกรธบอกว่าจัสมินเองก็มีส่วนผิดเช่นกันรูปี้บอกจัสมินกับเทโจเป็นผู้บริสุทธิ์ส่วนฟาเต้นั้นต้องยอมรับความจริงคูชเบียกับรูปี้ทะเลาะกันรุนแรงขึ้นเทโจเข้ามาหยุดพวกเขารูปี้ประกาศต่อคูชเบียว่าจากนี้เทโจจะไม่ก้าวเข้าไปในบ้านของคูชเบียนี่เป็นการตัดสินใจครั้งสุดท้ายของเขารูปี้ก็ดึงแขนเทโจกลับเมื่อนั่งสามล้อมาถึงหน้าบ้านเทโจก็เพิกเฉยต่อฟาเต้รูปี้ก็ดึงแขนเทโจเข้าบ้านฟาเต้โทรหาดีราชให้ออกมาพบเขาดีราชบอกเขาจะออกมาในภายหลังเทโจก็นั่งทำงานบ้านเพื่อจะปกปิดความเจ็บปวดสาธิตสงสารเทโจ ที่กำลังเจ็บปวดอย่างหนักอธิษฐานให้พระเป็นเจ้าเมตตาต่อเทโจดีราชออกมาหาฟาเต้ฟาเต้สอบถามดีราชบอกเทโจได้ให้สัญญากับรูปี้ว่าจะไม่พบฟาเต้ฟาเต้ฝากจดหมายให้ดีราชนำไปให้เทโจดีราชวิ่งมาชนอังกัสจนทำให้จดหมายหล่นที่พื้นอังกัสก้มเก็บจะคืนให้ดีราชแต่รูปี้รับไปเปิดอ่านรูปี้โกรธจัดจะตีดีราชสาธิตเข้ามาจับมือเขาไว้ปกป้องดีราชรูปี้โกรธที่ดีราชนำจดหมายของฟาเต้มาให้เทโจเขาเดินไปหยิบท่อนไม้ออกไปหน้าบ้านบุกไปหาฟาเต้อังกัสกับสาธิตรีบห้ามเขาไว้ดีราชก็รีบไปบอกเทโจเทโจก็รีบออกมาดูที่ระเบียงตกใจที่เห็นรูปีกระชากคอเสื้อจะทุบตีฟาเต้ด้วยท่อนไม้
As you fade away. As you fade away.